สวัสดีครับทุกคนยินดีเข้าสู่ kee savoy Channel นะครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดลำปางนะทุกคนวันนี้เราจะพานั่งรถไฟลอดใต้ภูเขานะทุกคนหลายๆคนน่าจะดูคอนเทนต์ของเรานั่งรถไฟลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วนั่งรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้ววันนี้เราจะพานั่งรถไฟลอดใต้ภูเขานะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วนะครับอันนี้จะเป็นรถไฟไทยนะทุกคนหรือว่ารถไฟปูนปูนนั่นเองนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับราคาเก้าบาทนะครับจากลำปางไปดอยขุนตานนะครับผมใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับเดี๋ยวเราจะรอรางรถไฟตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอรถนะครับหรือรอขบวนนะครับที่ชานชาลาแพลตฟอร์มของรถไฟไทยนะทุกคนสถานที่ที่เราจะไปวันนี้คือเป็นดอยขุนตานนะครับเราจะนั่งรถไฟลอดใต้ภูเขามีอายุการสร้างตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์นะครับทุกคนตอนนี้ก็สองห้าหกหกนะเกือบร้อยกว่าปีมาแล้วนะทุกคนที่อุโมงค์นี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยตัวผมเองก็ยังไม่เกิดนะครับทุกคนอุโมงค์ดอยขุนตานเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าถูกสร้างด้วยอุปกรณ์ในสมัยนั้นเป็นเป็นพวกค้อนสิ่วเสี้ยมชแลงพวกต่างๆนะทุกคนยังไม่ทันสมัยสมัยนั้นยังไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะทุกคนที่สำคัญคือใช้แรงงานนะทุกคนเป็นส่วนใหญ่นะครับในการก่อสร้างดอยขุนตานในครั้งนี้นะเราก็อยากจะนั่งสักครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับทุกคนอันนี้ก็เป็นรถไฟชั้นสามนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นตั๋วนะครับเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเช็คตั๋วที่เราซื้อไว้นะครับอันนี้ตั๋วราคาเก้าบาทนะครับ เราก็จะแม็กสัญลักษณ์เป็นรูแบบนี้นะครับ มีราวจับเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะครับทุกคนเห็นไหมฮะ นั่งรถไฟไปแล้วก็ได้กลิ่นธรรมชาติไปด้วยอ่ะแบบกลิ่นขี้ควายกลิ่นแบบอะไรเงี้ยนะฮะ โอ้อันนี้เราอยู่ด้านหน้าคือวิ่งเร็วมากอะทุกคนเห็นไหมธรรมชาติมากนะครับทั้งสองฝั่งนี่ฮะดูพี่เขาครับ นี่ขบวนก็เข้าจอดสู่สถานีห้างฉัตรนะทุกคนเนี่ยดูสถานีรถไฟไทยก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะอันนี้เป็นสถานีของอำเภอห้างฉัตรนะสถานีแบบตัวอำเภอต่างจังหวัดนะก็จะเงียบๆแบบนี้นะไม่ใช่สถานีในตัวเมืองนะครับผม เนี่ยเสียงรถไฟไทยๆปูนๆเลยนะครับผมนี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็จะโบกธงเขียวแบบนี้นะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใต้อุโมงค์ขุนตานนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ใต้ภูเขานะทุกคนภายใต้ภูเขาจะมืดสนิทแบบนี้เลยนะทุกคนเห็นไหมฮะอันนี้จะมองไม่เห็นทั้งสองข้างทางเลยนะทุกคนอันนี้จะเป็นอุโมงค์นะครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนดูฮะเห็นป้ายอุโมงค์แสงสว่างตรงนั้นไหมฮะเดี๋ยวเราจะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้เห็นแสงลางๆนะอันนี้อยู่ใต้ภูเขานะทุกคนย้ำอีกทีนะอันนี้เราถ่ายจาก ไอโฟน สิบสอง นะครับทุกคนพอดีกล้องเราแบตหมดกระทันหันนะฮะกล้อง GoPro แบตหมดกระทันหันนะครับมืดมากนะทุกคนแต่เราเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับเดี๋ยวดูจังหวะที่ขบวนกำลังจะออกจากอุโมงค์นะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับความยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเมตรนะครับผมเห็นไหมฮะเราจะออกจากอุโมงค์ไปอีกฝั่งแล้วนะครับผมเห็นแสงสว่างไหมฮะ อันนี้เราก็ทะลุอุโมงค์ขุนตานมาแล้ว อันนี้ก็เป็นดอยขุนตานนะครับผมนี่ฮะอันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งของภาคเหนือนะครับใครที่มาเที่ยวก็สามารถนั่งรถไฟจากลำปางมาที่สถานีขุนตานก็ค่าตั๋วเก้าบาทนะครับนี่ฮะบรรยากาศสถานีขุนตานถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เลยสถานีขุนตานมาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเข้าสู่สถานีจังหวัดลำพูนนะครับ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับรีวิวการเดินทางพานั่งรถไฟลอดใต้ภูเขาหรือว่าอุโมงค์ดอยขุนตานนะครับก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศทีแรกเรากะว่าจะปิดคลิปที่ดอยขุนตานนะแต่ว่าเรานั่งเลยมานะพอดีลงไม่ทันนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ